สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีสรุปหนังสือ Mastering Trading Stress นะครับ อี พี ที่ห้านะครับ เป็นบทที่เก้าแล้วนะฮะ ว่าด้วยความสมบูรณ์แบบแล้วก็อัมพาตนะครับ ความสมบูรณ์แบบก็คือ perfectionist นะครับ อัมพาตคือ paralyze นะฮะ เขาบอกว่านักเทรดมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยนะเชื่อว่า ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการเทรดนั้น คุณต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบครับ นี่เป็น สันนิษฐานที่ผิดนะครับ เป็นการสันนิษฐานที่ผิด เพราะว่าจริงๆแล้ว การเทรดนั้น ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบครับ คือคุณสามารถแพ้ได้นะ แต่เมื่อคุณมีความเชื่อแบบนี้ที่ผิดแล้วก็มันจะทำลาย โอกาสในการเรียนรู้จากประสบการณ์เป็นอย่างมากครับ นักเทรดที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะ มีเหมือนกับ มีมีความต้องการที่จะอยู่ใน comfort zone อ่ะไม่ไม่กล้าเสี่ยงอะครับ แล้วก็ ไม่ ไม่ค่อยไว้วางใจสัญชาตญาณตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ คือ พูดง่ายๆคือว่าชอบ play safe ทำให้ เขา ไม่สามารถพัฒนายกระดับตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ นักเทรดที่ชอบความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ มีความกังวลเนาะ แล้วก็ หมกมุ่นกับทัศนคติการตอบสนอง แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ ที่คาดหวังจากคนอื่นนะครับ มันเลยปิดกั้นโอกาสในการเติบโตของเขานะครับ นักเทรดที่ชอบความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะ รอให้ทุกอย่าง ให้ทุกตัวบ่งชี้อ่ะให้ให้ทุก indicator มัน มันบ่งชี้ว่า ว่าใช่อ่ะว่าเป็นสัญญาณซื้อจึงค่อยลงมือครับ พวกเขากลัวความไม่แน่นอนนะครับ ในบทนี้เขาก็ยกถึงเคสของนักเทรดที่ชื่อว่าแม็กคีนะครับ ที่ เขาเป็นคนที่ไม่ต้องการแพ้ครับ แล้วก็ กลัว การขาดทุน กลัวความเจ็บปวดครับ กลัวความเจ็บใจนะครับ ส่งผลให้เขาขาดความมั่นใจใน ศักยภาพตัวเองนะครับ นักเทรดที่ชอบความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะมีความเชื่อว่า ชัยชนะนั้นเป็นเป้าหมายของเกมนะครับ เขาจึงยึดติดกับผลลัพธ์ แต่ว่าการยึดติดกับผลลัพธ์นั้นยิ่งทำให้ จุดจบนั้นยุ่งยากตามไปด้วยนะครับ พอคุณสนใจแต่ชัยชนะอย่างเดียวใช่ไหม คุณก็จะมองไม่เห็นความสนุกในการเล่นนะครับ และจบลงด้วยการเสียเปรียบนะครับ ที่สำคัญคือการโฟกัสไปที่ผลลัพธ์มักจะขัดขวางความก้าวหน้าคุณนะครับ แล้วก็ อาจจะ ไม่อาจจะแล้วและมักจะ ส่งผลให้เราเกิดอัมพาตครับ คือตัดสินใจไม่ได้ครับ มันเกิดอาการ งุนงงสับสนทำอะไรไม่ถูกครับ เพราะว่ากลัวความล้มเหลวและกลัว ที่จะลงมือทำนะฮะ นี่แหละครับ ในที่สุดแล้วนั้นถ้าคุณมีความต้องการสมบูรณ์แบบมากเกินไปนะ คุณเองแหละที่จะกลายเป็นภาระถ่วง กระบวนการหรือถ่วงความก้าวหน้าตัวเองได้นะครับ แท้จริงแล้วนั้นยิ่งยิ่งเราต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับ มันยิ่งเพิ่มความกดดันทางจิตใจนะ เพราะว่า คุณต้องการเอาชนะ ต้องชนะเท่านั้นครับ จึงทุ่มเดิมพันสุดขีดเลย ทั้งกายและใจส่งผลให้เขา ไม่มีความสุข กับการเทรดของตัวเองนะครับนะฮะ เมื่อคุณหมกมุ่นกับผลลัพธ์มากเกินไปก็นั่นแหละครับ คุณก็จะเครียดแล้วก็ ไม่มีความสุขนะครับ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ วิธีการแก้ไขก็บอกว่าคุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวนะ และก็กล้ายอมรับความผิดพลาดครับ คือ มองว่าความผิดพลาด หรือการขาดทุน เป็นส่วนหนึ่งของเกมนะฮะ มันเป็นส่วนหนึ่งของความของพัฒนาการแล้วก็ ความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณต้อง มีความยืดหยุ่นนะครับ จริงๆนักเทรดที่นิยมความสมบูรณ์แบบหลายคนนะ มีศักยภาพที่ ที่ดีพอที่จะเป็นสุดยอดนักเทรดได้นะครับ แต่ว่าเขาด้วยความที่ เขามีเนี่ยแหละทัศนคติแบบนี้แหละทำให้ขัดขวางตัวเองไม่ให้ไปข้างหน้าได้ได้สุดนะฮะ แน่นอนว่าจริงๆแล้วมันก็เรื่องปกติเนาะในการเทรดนะครับ อ๋อ มันเกมการเทรดมันสร้างความรู้สึกไม่แน่นอน มันสร้างความรู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วฮะ แต่ ในเมื่อคุณเข้ามาเป็นนักเทรดเนี่ยคุณต้อง เรียนรู้นะเรียนรู้ว่าการเทรดมันเป็นแบบนี้แหละมันก็ไม่ได้ทำให้เราสบายใจตลอดเวลาหรอกมันก็จะมีความไม่แน่นอนมีการคาดผิดเสมอ แทนที่คุณจะคาดคาดหวังกับผลลัพธ์คุณก็ต้องเรียนรู้วิธีการที่จะจัดการอารมณ์ครับ ที่ตอบสนองกับความไม่แน่นอนแล้วก็ ความรู้สึกไม่สบายนะครับ จริงๆแล้ว ผู้เขียนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าคุณยังเล่นแบบ play safe นะ การที่คุณจะ ยกระดับ ขึ้นไปสู่ระดับสูงสุดได้นั้นคุณต้องกล้าเสี่ยงนะ กล้าเสี่ยงด้วยเงินแล้วก็กล้า กล้าเดิมพัน เพื่อที่จะพาคุณก้าวข้ามเขต comfort zone คุณให้ได้นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าการเรียนรู้ที่คุณจะอยู่กับความเป็นไปได้และความจริงของการขาดทุนนั้น ควรทำอย่างไรครับ คือวิธีการอยู่ร่วมกับการขาดทุนอ่ะคุณควรทำอย่างไรหนึ่งคุณต้องมีการวางแผนฮะ วางแผนที่จะ เพิ่มความเสี่ยงนะทางจิตใจนะแล้วก็มีคือ วางแผนให้เรากล้ามากขึ้นแต่ว่าในความกล้านั้นก็ต้องมี มีการ ดักดักในส่วนที่ว่าเออถ้าพลาดมาเราจะหนีตรงไหน ให้มันรัดกุมไว้ก่อนครับนะฮะ ประการที่สองคือคุณต้องบอกตัวเองไว้ไว้เสมอว่า ถ้าคุณไม่เสี่ยง คุณก็จะไม่ได้อะไรนะ no no risk no return นะ no pain no gain นะดังนั้นเนี่ย คุณต้องกล้านะคุณต้องกล้าเสี่ยงนะเพราะว่าทุกคนที่เขา ทำสำเร็จอ่ะคนที่เป็นเซียนอ่ะนะคนที่ มีผลงานระดับท็อปเนี่ยเขาก็เคยพยายามนะล้มเหลวมาก่อนแหละแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ ยึดติดแล้วก็จมปลักอยู่กับ กับความ กับความสูญเสียกับความพ่ายแพ้กับความผิดพลาดนะ เขาก็มีการคือจริงๆเขาก็ไม่ไม่สมบูรณ์แบบหรอก เขาก็มีการคิดผิดอยู่ตลอดแหละเห็นไหมว่าพี่มาร์คแกก็มีความแม่นยำเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่เขาก็ยังรวยได้รวยทำปั้นพอร์ตโตปีละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยแสดงว่า เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์แบบนะแต่เขา เตรียมพร้อมครับเขามีการวางแผนเตรียมพร้อมกับสิ่งที่มัน คาดการไม่ได้สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็สิ่งที่เขาคิดผิดนะครับ การเตรียมการเตรียมพร้อมนี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างการเตรียมพร้อมการเตรียมใจการยอมรับกับความผิดพลาดและการรับผิดชอบกับตัวเองเนี่ย คือ คือตัวแยกแยะครับว่าใครจะเป็นคนแพ้ใครเป็นคนล้มเหลวหรือใครเป็นเป็นผู้ชนะนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณรู้ตัวเองนะว่าคุณเป็นนักเทรดที่ พอใจหรือชื่นชอบหรือศรัทธาความสมบูรณ์แบบนะ คุณต้องมี มีการ ละทิ้งข้อจำกัดตัวเองนะข้อจำกัดที่ตัวเองสร้างขึ้นมาครับ จริงมนุษย์เราก็ เราไม่ได้ตัดสิน ตัดสินใจซื้อขายตามตรรกะหรอก พอจริงๆอ่ะ เมื่อเราถูกกระตุ้นมากๆเนี่ยเราก็จะตัดสินใจตามสิ่งที่เรียกว่า ความเชื่อทัศนคติ นี่แหละครับความเชื่อทัศนคติแหละถ้าถ้าคุณมีความเชื่อและทัศนคติบูชา ความสมบูรณ์แบบหรือต้องการความสมบูรณ์แบบนี้คุณก็จะทำในแบบที่คุณเลือกเลือกคุณคุณเป็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณ รู้ตัวว่าคุณเป็นคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบต้องต้องละทิ้งนะละทิ้งส่วนเนี้ย ให้ ละทิ้งแล้วก็ลงมือทำครับละทิ้งความต้องการสมบูรณ์แบบแล้วก็ลงมือทำให้ ให้มันมีความกล้ามากกว่าเดิมนะเพราะว่าโดย สิ่งที่ผู้เขียนก็บอกคือว่าคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะชอบ play safe มักจะเอ่อเน้นความรัดกุมมากเกินไปทำให้บางทีเนี่ย พลาดรางวัลก้อนใหญ่ทั้งที่ว่า มันมันเป็นโอกาสที่เปิดกว้างและเสี่ยงต่ำไม่ได้แต่แต่เขาก็ไม่ไม่กล้าทุ่มประมาณนี้นะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับประเด็น บทที่เก้านะครับของหนังสือ Mastering Trading Stress นะครับความสมบูรณ์แบบและอัมพาตนะครับก็ก็มองว่านักเทรดส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้นะ ความจริงแล้วความต้องการสมบูรณ์แบบนั้นมันมันก็ อยู่ในอยู่ในตัวอยู่ในใจนักเทรดทุกคนนะ ถ้า ถ้าเราไม่สังเกตตัวเองเราก็จะไม่เห็นหรอกแต่ว่า ถ้าเทรดนานขึ้นนานขึ้นแล้วก็อาจจะมีคนอื่นสังเกตด้วยนะคุณจะเห็นแล้วว่าเออเนี่ย คุณนิยมความ perfect มากเกินไปถึงแม้ว่า ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่แบบ ดูดูลวกๆนะแต่เขายังยังมีความคาดหวังสมบูรณ์แบบอยู่นะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็น เป็นเหมือนกับ รากฐาน ทางจิตใจเราเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยผมว่าการที่เราทำความเข้าใจศึกษาเรื่องความสมบูรณ์แบบนั้นแล้วก็วิธีแก้โดยเฉพาะวิธีแก้คือว่า ต้องวางแผนนะต้องวางแผนก่อนแล้วก็ วางแผนเข้าออกแล้วก็วางแผนเรื่อง ความเสี่ยงให้ดีแล้วก็ทำตามแผนอย่าง อย่างรัดกุมนะ ถ้าคุณมีการวางแผนทำตามแผนผมว่าโอกาสที่คุณจะได้ชัยชนะ ในอย่างที่คุณต้องการแล้วก็มันสมน้ำสมเนื้อ ตามที่แรงคุณลงก็ก็จะมีมากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ